ไขมันในร่างกายคุณปกติหรือเปล่า นี่คือไขมัน lipedema ส่วนนี้คือไขมันปกติค่ะ เห็นความแตกต่างกันไหมคะ สังเกตไหมว่ามันไม่เหมือนกันเลย ไขมันแบบนี้มันเรื้อรังและส่งผลกระทบต่อผู้หญิงหลายคนค่ะ ไขมันที่ปกติมันจะตอบสนองต่อการกินที่มากขึ้น การออกกำลังกายที่น้อยลงทำให้ไขมันสะสมมากขึ้น แต่ว่าไขมันที่ผิดปกติหรือไขมัน lipedema นี้มันจะไม่เกี่ยวกับการกินและการออกกำลังกายเลยค่ะ แม้ว่าเราจะลดน้ำหนักแค่ไหน ไขมันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม มันจะชอบอยู่ตามแขนตามขา มันจะหนักแล้วก็เจ็บผิดปกติ แม้ว่าเราจะกดเบาๆก็ตาม มันก็จะมีอาการเจ็บค่ะ มันมักจะเกิดกับผู้หญิงในช่วงเปลี่ยนแปลงฮอร์โมน อย่างเช่น วัยรุ่น ขณะตั้งครรภ์หรือว่าวัยหมดประจำเดือน ซึ่งหมอหลายคนก็อาจจะวินิจฉัยผิดได้ค่ะ คิดว่าเป็นโรคอ้วนธรรมดา ให้ไปลดน้ำหนักเดี๋ยวมันก็หาย แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นไขมันผิดปกติหรือ lipedema ค่ะ การประคบอุ่น หรือว่านวดเบาๆ ก็อาจจะช่วยได้ แต่ว่าถ้าคุณมีไขมันมากๆ ไปลดน้ำหนักแล้วมันลง แสดงว่าคุณอ้วนค่ะ